ไปทำมาเรียบร้อยแล้วครับผม ธนู Dragon Bone Bow 3 นั่นเองครับ ก็หลังจากที่คราวที่แล้วจบไปก็พยายามไปล่าพวกElder Dragon ทั้ง เนกิกันเต้แล้วก็คุชาร่าดาวร่านะครับ จนสะสมตัว Elder Dragon Blood ได้ครบ แล้วก็ทำตัว Dragon Bone Bow 3 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็คิดว่าน่าจะพร้อมลุยจนจบ Last Boss ของ Monster Hunter World แล้วนะครับผม โอเคว่าน่าจะใช้ชุดนี้จนจบเลยมั้งเนอะ จริงๆเนี่ยก็มีบางอย่างที่ยังพัฒนาได้อีกอย่างเช่นตัว Decoration ที่เอาจริงๆตอนนี้ก็ใส่แบบตามมีตามเกิดก่อน แต่ Decoration เนี่ยมันค่อนข้างจะได้สุ่มตาม quest ครับ ก็เลยแบบต่อให้อยากได้อันนี้อันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะ drop มาไหมนะครับ ก็เลย ได้แค่ใส่ตามมีตามเกิด และอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี่ยสร้อย Fitness Charm ที่จริงๆถ้าพยายามก็สามารถอัปเกรดให้เป็น Constitution Level 3 ได้ แต่ว่าตัวของที่ใช้อัปเกรดอ่ะมันคือ Daora Gem ที่ drop จากคุชราดาวราโอกาสประมาณ 2-3% นี่แหละจำไม่ผิดนะครับ ซึ่ง เหนื่อยไปคงไม่อยากพยายามล่าคุชราหลายรอบขนาดนั้นจนกว่าจะ drop นะครับ ก็เลย คิดว่าน่าจะพอด้วยแหละ skill ตอนนี้เนี่ย Constitution Level 4 คิดว่าน่าจะพอด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวหลังจากจบเนื้อเรื่องหลักของ Monster Hunter World เนี่ยมันก็มีวิธีที่จะได้ตัว Daora Gem มาไม่ยากเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไว้ไปเก็บตอนนั้นแล้วกันนะครับ งั้นก็เดี๋ยวลุยชุดนี้จน จบเลยเนอะ เราเหลือ Elder Dragon อีก 2 ตัวที่ต้องล่าก็คือ Teostra กับ Vaal Hazak นั่นเอง ก็เดี๋ยวไล่ไปตามลำดับเลยเนอะเป็น Teostra ก่อน
そなたとそれがし、
โอ้
どちらが炎王竜を狩るか、まこと血が騒ぐな。 <laughs>
จะมาแข่งล่ากับเรา
こればかりは佐賀か。
先生張り切ってますね。私たちも張り切らざるを得ませんとも。
ครับ จะมาแข่งล่ากับเราแต่ว่าของแบบนี้ไม่ต้องแข่งกันก็ได้ช่วยกันล่าเถอะ รอบนี้ไม่ลืมกินบัฟก่อนไปลุยนะครับ ใช่แล้วก็เทโอสตราเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันอยู่โซนลาวาฉะนั้น ควรจะกิน Cool Drink ด้วย จะได้แช่ลาวาเลือดก็จะได้ไม่ลด ไม่งั้นเมื่อกี้เลือดเริ่มลดนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ หุยอยู่ตรงนี้เลยไหม ออกไปทางนี้ อ๋อ แอเรียสุดท้ายที่ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเข้าไปเพราะว่า ตัวแผนที่กั้นไว้นะครับ คัตซีนมาละ อู้อู้ Teostra เป็น Elder Dragon ที่ใช้ไฟเป็นหลัก จริงๆตัวนี้เหมือนจะมี2ธาตุ คือนอกจากไฟแล้วจะมีตัว status ผิดปกติที่เขาเรียกกันว่า Blast ซึ่ง พอสะสมไปในร่างกายเราสักพักมันจะระเบิด แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างแรงเลย ดีไซน์ก็ หน้าตาคือสิงโต มีเขา มีปีก ว่าง่ายๆก็คือส่วนใหญ่ก็น่าจะอารมณ์ประมาณคิมิล่าอะไรอย่างนี้เนอะ แต่ไม่ได้มีหางเป็นงูนะครับ ค่อนข้างเป็นหนึ่งใน monster ตัวโปรดของหลายๆคนเลย ส่วนตัวผมเองค่อนข้างชอบพวกมังกรแบบมังกรมังกรมากกว่า แต่อันนี้จริงๆก็เท่แหละ ดีไซน์อย่างนี้แล้วใช้ไฟด้วย
行け！燃ゆる限りの命をかけよう。
เออ เอ้ตัวนี้เหมือนกับไอ้ คูชล่าตรงที่ว่ามันบางทีมันจะสร้าง barrier ทำให้พวกกระสุนปืนหรือลูกธนูยิงไม่เข้า อีศูนย์หมดเลย ยังทำ damage ไม่ได้เลย อู้ย ไม่ได้สู้นานมาก ยิงไม่โดนเลย ต้องเล็งที่หัว แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้ามันก็เนี่ย อันตรายอ่ะ สู้ไงดีเนี่ย อีเดี๋ยว stun ตรงนี้อีก stun ตอนนี้ด้วย อ้าย ยังแทบทำ damage ไม่ได้เลย ใช้ธนูสู้ลำบากมาก พอมันเข้าตัวข้างๆตัวมันก็ตีไม่โดนเลย เอ้ยโดน damage เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว เอ้ย เดี๋ยวขอพักหน่อยโอ้ย ไม่เว้นช่องว่างให้พักเลย อ้าย stun อีกไฟไหม้อีกเอ้ย stun ง่ายไปละ stun ง่ายไปละ stun 2ทีติดเลย เพราะว่าทำ damage มันไม่ค่อยได้ด้วยอ่ะ ก็เลยแบบ ulti อีกแต่ว่าเราโดนตีล้มพอดีเลยอยู่ในจังหวะที่เป็นอมตะก็เลยรอดจาก ulti มันมาได้ หางก็ยิงไม่เข้าเหรอ หรือว่าต่อให้เข้าก็เหมือนเป็นเลขหลักหน่วยสีขาวอ่ะ เข้าอยู่แต่น้อยมาก น้อยไม่คุ้มอ่ะ แต่จะยิงหัวก็ จับจังหวะไม่โดนเลย จะเล็งจังหวะปาดหัวมันสักหน่อยไหมอ่ะ แต่ฟิลเป็นอย่างนี้ด้วย อ้าย จะขึ้นหัวเกาะหัวก็เกาะไม่ค่อยได้ เออ เดี๋ยว stun ง่ายไปละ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  ถึงจะบอกไม่มีการ stun แต่ว่าตัวนี้มันทำเรา stun ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ จะปาดเอาไอ้ ไม่ให้จังหวะเล่นอย่างนี้ไม่ไหวละไม่ไหวละ เดี๋ยวทำไม stun ง่ายขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยวโดนไฟก็ stun นี่ก็มันน่าจะไม่มีอะไรไม่ถูกต้องแล้วอ่ะ ปกติไม่น่าจะ stun จากการโดนไฟปะ คือถ้าโดนตบอะไรอย่างเงี้ย stun เข้าใจได้บ้างแต่ว่าโดนไฟแล้ว stun ด้วยเหรอ โอ้เนี่ยแมวก็ stun อยู่รู้สึก stun ง่ายไปไหมอ่ะ เพิ่งปาดได้ทีเดียวหนีละ เดี๋ยวรู้สึก มีอะไรหลายๆอย่างไม่ถูกต้องมากๆเมื่อกี้คือสู้เมื่อกี้แป๊บเดียว stun ประมาณ 3-4 รอบได้ปะ โอ้หรือว่าเป็น mechanic พิเศษของไอตัวนี้ Teostra แต่ว่าจำไม่ได้เลยว่ามี แล้วก็เล่นเอายา First Aid Med ที่เขาให้มาตอนแรกหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เสียเวลาไปมากแบบที่ทำ damage ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะเป็นไปได้อยากจะจับโขกกำแพงให้มันนอนซะหน่อย เอ้ยลงไปข้างล่าง ไม่ล่วงด้วยไม่ล้มด้วย เดี๋ยวไปเอาหินใหม่ก่อน stamina หมดอีก ยังหน้าเหลืองอยู่ใช่ไหม ไป เมื่อกี้ก็นับว่ามี damage เหรอ ไม่ได้สู้นานจนจำอะไรหลายๆอย่างไม่ได้แล้วแต่ว่ารู้สึก stun บ่อยเกินไปจนผิดปกติอะ แม้กระทั่งจังหวะที่โดนไฟแล้ว stun นี่รู้สึกว่าแปลกมาก เพราะปกติ stun มันน่าจะมาจาก damage ประเภททุบอะไรอย่างเงี้ย แต่มุมไม่ดีเลย อุ้ย ยิงไม่โดนเลย เดี๋ยว stun อีกแล้วอ่ะ คือรู้สึก stun บ่อยเกินไปมากๆ แล้วก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวนะ แต่จะให้หาของกัน stun level นี้มันยังไม่มีอ่ะ โอ
大丈夫ですか？助けが必要な場合は救難信号で他のハンターさんを呼びましょう。
้ เดี๋ยวนะ ใช่ของกัน stun มันก็ไม่มีหรอกเลเวลเท่านี้อ่ะ ชุดตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้กันไฟติดลบด้วย คือจริงๆโดน damage อะไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ว่า ลืมหยิบของใหม่ เพราะว่าใช้ของไปเยอะมาก ต้องคิดแล้วว่าสู้ยังไงเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ไหว เปลืองของไปด้วย ของในกล่องก็น่าจะหยิบหมดแล้ว จริงๆคิดว่าเตรียมตัวมาดีนะ เตรียมตัวมาไม่ได้แย่เลย เอาแย่ละ ลืมดื่มคูดิ้งด้วย กลับบ้านไม่ได้ละ แล้วอย่างนี้โดน damage เรื่อยๆด้วย เอ้แต่เนี่ย ไอ้ damage ตรงเนี้ยมันไม่ควรทำเรา stun ได้ เดี๋ยว มาถึงยังไม่ได้ทำ เนี่ย มันไม่ถูกต้องละ ไม่ถูกต้องละ ไม่ถูกต้องละ ไม่ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เล่นขนาดนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ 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 มันไม่ถูกต้องแล้ว damage เยอะเกินไปด้วย ต้องกลับบ้าน เดี๋ยวต้องหาทางกลับบ้านไปเอา cool drink แล้วไม่งั้นเจอ damage sleep damage เรื่อยๆอย่างนี้มัน สู้ไม่ไหวด้วย เพราะปกติโดน damage นั้นเรื่อยๆอยู่ก็แย่ละ เกาะหัวหน่อย เอ้ย อ้าวไม่โดนอีก ทำไมถึงทำตัวน่ารำคาญได้ขนาดนี้วะเนี่ย เมื่อกี้ Elder Seal น่าจะทำงานซะหน่อย แต่ยังติดใจเรื่องที่สตันง่ายมากอยู่ บลาสเหรอ อี เอ็มเมื่อกี้พลาดเอง เดี๋ยว เนี่ย อันเนี้ยแทบ ไอโดนท่าเมื่อกี้แทบจะการันตีสตันเลยอ่ะ เพราะสตันจากมันหลายรอบมาก ไอวิ่งมาไกลๆแล้วมี damage เล็กๆน้อยๆนี่ อยากให้เลิกเหมือนกัน เล็งหัวก็ยาก เพราะว่ามันชอบวิ่งมาข้างๆ ล้มขอปาดหัวหน่อย จะได้สู้ได้หน่อย อี โกรธแล้วเหรอ ควรจะยิงหัวแต่ไม่ควรยืนข้างหน้ามันน่ะ ไปไหนอีก ไปไหนอีก เอ้ยไอ้ท่านี้ไอ้ท่าเมื่อกี้ไอ้ท่าการันตีสตันแบบที่ หน้าตาไม่ได้สตันเลย เอ้ย ไอ้ท่านี้เดี๋ยวดูสตันไหมนั่นน่ะเนี่ยมันไม่ควรจะสตันป้าด้วยหน้าตาท่ามัน แล้วก็มันไม่ควรจะการันตีสตันขนาดนี้ คือถ้าเป็นแบบสะสมสตันยังว่าไปอย่างแบบโดน 3-4 ทีถึงสตันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือเหมือนกับพอโดนปุ๊บสตันปั๊บเลยอ่ะ มันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ คือเมื่อก่อนแต่ ไม่ได้สู้กับเทโอในภาคเวิลด์มานานมากก็เลย จำรายละเอียดไม่ค่อยได้แต่จำไม่ได้เลยว่ามีโดนขนาดนี้ ไอ้ blast เยอะๆเนี่ยจำได้อยู่ เอ๊ะ หนีอีก กินคูดิ้งซ้ำไว้ก่อน เมื่อกี้กินไว้สักพักแล้วกลัวเอฟเฟกต์หมดระหว่างสู้ เดี๋ยว โดนนิดๆหน่อยๆก็มี damage สะดุดนี่ไม่ตลก ทางนู้นกัน damage เราไปตั้งเยอะ แล้วจะแค่แบบวิ่งผ่านก็มี damage เล่นง่ายไปไหม เอ้ย อี
人たち、
อี ulti
その道を込めよ。これは二度と振るわれぬ人たちなり。
เฮ้ย หน้าเหลืองละ เข้ากำแพง โดนไหม เออ ให้มันโดนซะบ้าง อ๋อ แค่จะเก็บของเอง เดี๋ยว เมื่อกี้ก็คิดว่าออกนอกระยะแล้วนะ stun อีกแล้ว quest นี้ quest เดียว stun กี่รอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวของหายอีก อ้าย แล้วพอมันสะดุดเนี่ย ไอยาที่กินไว้มันก็หาย เปลืองยาอีก เออ ซัด Arc Shot ไปตั้งเยอะ มันยังไม่ stun อีกเหรอ ที่ตัวเองทำเรา stun ตั้งหลายรอบ ทำไมยังไม่ stun อีกวะ จริงๆคิดว่าได้ Elder Seal ช่วยไว้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าได้ธนูตรงธาตุมากกว่านี้น่าจะทำ damage ได้ดีกว่านี้ เพราะว่าจริงๆเทโอมันไม่ได้แพ้ธาตุมังกรอะไรขนาดนั้น บวกกับอันนี้ธาตุมังกรแรงก็จริงแต่มันไม่ได้แพ้เยอะอะฉะนั้นเอ้ย อันนี้อีกละ stun อีกไหม ไม่ stun ไม่รู้เพราะใส่ผ้าคลุมอยู่หรือเปล่า แต่กินยาเยอะมากเลย Agitator Effect Worn Off ทำไมจะหนีเหรอ ถ้าไม่ อีหนีอีกแล้วด้วย เดี๋ยวต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนั้น หนีก็บ่อยทำสตันก็บ่อยรู้สึกสู้แบบตีไม่ค่อยได้เลย ไม่มีจังหวะตีเลย เอ๊ะไม่ชอบฟิลนี้เลย ดูหน้าตาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว มันไม่มีที่ยืน เอาลงไหม หรือว่าซัดโดนกำแพงไหม เออ ล่วงอยู่ ล่วงอยู่ ขึ้น ต่อให้ยิงเข้าก็10นิดนิดเอง เอ้ย เอาอีกแล้ว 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 แล้วก็เอาสร้างบาเรียอีกละ เอ้ย เพิ่งลุกขึ้นมาเอง เมื่อก่อนเล่นจำไม่ได้ว่าสู้ยากขนาดนี้ สตันตรงนี้ด้วย น่าจะรอบที่7รอบที่8แล้วปะ คือจริงๆชุดไม่ได้แย่เลยนะ ชุดอัปเกรดก็ค่อนข้างเต็มแล้วด้วย ฉะนั้นมันไม่ควรจะโดนแรง จริงๆมันไอ้ damage ที่โดนมันปกติแหละ แต่ว่า รู้สึกโดนเยอะไป ปริมาณที่โดนรวมถึงปริมาณที่ stun เนี่ยเยอะเยอะผิดปกติมาก อี ulti อีก คือเทโอในความทรงจำผมอ่ะ มันส่วนใหญ่มันค่อนข้างเน้น กระจายระเบิดให้ไม่ค่อยมีที่วิ่งเท่าไหร่ วิ่งนิดวิ่งหน่อยก็เจอระเบิดจนสู้ยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า รอบนี้มามันไม่ใช่อ่ะ คือเมื่อก่อนก็จำได้ว่าสู้ไม่ง่ายหรอก แต่ก็ไม่ใช่ ไม่ง่ายแบบนี้ไง หรือเมื่อก่อนสู้ช่วงที่แบบ ส่วนใหญ่ได้สู้เยอะหลังจากที่มีการสตันเลเวลเต็มการสตัน 100% แล้วก็ไม่รู้ ก็เลยไม่รู้สึกอะไรหลับ แต่โซนนี้โขกเข้าผนังยาก ยิงตรงๆเลยดีกว่า อรุณสวัสดิ์ ล้มดิล้มดิเจอระเบิด โอ้แต่ในขณะเดียวกันมันไม่สตันเลยอะ Arc Shot จริงๆก็ไม่ได้โดนน้อยนะ ยิงหางได้ยิงได้แค่หางก็ยิงหางก็ได้ Arc Shot ถึงหัวไหมโอ้หันมาทางนี้ อ๋อ fast break น่าจะเข่ามั้ง แต่ว่าเมื่อกี้มันนอนแสดงว่าเลือดเหลือไม่เยอะละ ทั้งนี้เองก็ไม่ได้เหลือโควต้านอนแมวเท่าไหร่แล้วด้วย เป็นไปได้ก็อยากจัดการไวๆละ
破天、
ฮันแมนไม่ช่วยเลย
見事なり。
ไม่เห็นว่าทางนี้สตันไปกี่รอบแทนที่จะมาช่วยกันสักหน่อยมาบอกแข่งกันนะ ดูซิว่าใครจะล่าได้ก่อนนั่นนี่ไม่ช่วยสักนิดเดี๋ยว กลับไปแล้วเดี๋ยวเจอ
見事だ。
กลับมาแล้วเหรอดูท่าว่าการสำรวจ Elder Dragon จะเป็นไปด้วยดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับเมื่อกี้สตันรัวๆเลยครับถ้าพี่ฮันแมนจะช่วยกันสักหน่อยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ เธอทำงานได้ดีมากในงานสำรวจพื้นที่ มากกว่าใครๆที่เคยเจอมาซะอีก ในตอนนี้ก็ไปพักผ่อนก่อนนะ แล้วก็ Elder Dragon ตัวสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวค่อยจัดการก็ได้มีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
ところで。
จำไม่ได้เลย แล้วก็มีเรื่องอยากที่จะคุยด้วย ได้พูดคุยกับพวกนักปราชญ์ หลายคนแล้ว หลายครั้งแล้วไม่ใช่หลายคน แล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าทำไมเหล่า Elder Dragon เนี่ยถึงอาละวาดขึ้นมาหลังจากที่เราจัดการกับเนกิกันเต้ ตอนนี้บอกได้แค่ว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างที่ เรายังหาคำตอบไม่ได้ ซึ่งแปลว่ามันมีสาเหตุบางอย่าง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังหาไม่เจอว่าสาเหตุที่ว่านั้นคืออะไร ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม Elder Dragon ที่ Elder Recess ถึงอาละวาดขึ้นมา
もしや。
แล้วก็ น่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เพื่อนฉันกำลังตามหาอยู่ เพื่อนที่นี่หมายถึงน่าจะเป็นคนที่เราเจอก่อนหน้านี้ที่ Wild Spy Waste เนอะ ตอนนี้ถึงจะบอกให้พักก็เถอะ เอ้ย ฮันแมน ไม่คิดจะช่วยกันเลย
見事。
Impressive อะไรล่ะ เอ้ย
礼を。
ทีหลังหัดช่วยกันบ้าง NPC ภาคนี้ไม่ค่อยช่วยเลยเลย หัดเอาอย่างภาคไลซ์บ้างที่สามารถพาไปสู้ด้วยนู่นนี่ด้วยกันได้